คุณเคยได้ยินเสียงกระซิบที่ทำให้หัวใจคุณหยุดเต้นหรือไม่ คืนนี้ฉันอยู่บ้านลูกชายกล่อมหลานให้หลับ แต่หลานตัวน้อยกลับกระซิบที่หูฉันว่า ยายหนีเดี๋ยวนี้ เพียงคำพูดสั้นๆทำให้ค่ำคืนที่สงบกลายเป็นฝันร้าย ทุกเสียงในบ้านทุกเงามืดดูเหมือนมีชีวิต และฉันต้องตัดสินใจวิ่งหนีก่อนที่บางสิ่ง จะตามฉันทัน คุณจะอยู่กับฉันเพื่อสัมผัสความสยองจนถึงจุดจบหรือไม่ กดดูคลิปนี้แล้วเตรียมตัวสำหรับค่ำคืนที่คุณจะไม่มีวันลืมอยู่บ้านลูกชาย ฉันนั่งข้างเตียงหลาน กล่อมเขาให้นอนหลับ ค่ำคืนเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง หลานชายตัวเล็กซุกตัวเข้าหาฉัน แล้วกระซิบเบาๆที่หูฉันว่า ยายหนีเดี๋ยวนี้ ฉันชะงัก ใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก หูอื้อเหมือนเสียงรอบตัวขาดหายไป สายตาเหลียบมองรอบห้อง ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่กลับรู้สึกผิดปกติ เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังมาจากห้องครัว ฉันรู้สึกว่ามีใครมองฉันอยู่ ลมเย็นพัดเข้ามาจากประตูที่ปิดไม่สนิท ทำให้ขนลุกซู่ทั้งตัว ฉันก้มลงมองหลานอีกครั้ง เด็กน้อยยังหลับตาพริม แต่ริมฝีปากสั่นนิดๆ เหมือนรู้เรื่องบางอย่างที่ฉันไม่รู้ ฉันตัดสินใจลุกออกจากห้อง ก้าวลงบันไดอย่างเบามือที่สุด หัวใจเต้นระรัวราวกับจะหลุดออก สายตาสอดส่องทุกมุมของบ้าน ประตูหลังบ้านเปิดออกเล็กน้อย มีแสงจันทร์สาดส่องเข้ามา ฉันรู้สึกว่าต้องออกไป ก่อนที่บางสิ่งจะเข้ามาหาฉัน จังหวะนั้น ฉันได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง แต่ไม่ใช่จากหลาน มันมาจากมุมมืดของห้อง ยายอย่าอยู่ตรงนี้ ฉันกลืนน้ำลาย ความกลัวแผ่ซ่านเข้าทั่วร่าง แต่ไม่มีเวลาหยุดคิด ต้องวิ่งออกไปก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ฉันผลักประตูหลังบ้านออก ลมค่ำคืนพัดแรง เหมือนกำลังเรียกฉันให้หนีไป แต่ฉันก็ยังได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ฉันไม่หันกลับ แต่ทุกก้าวของฉันเหมือนมีใครตามมา หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงลมหายใจตัวเองดังก้องอยู่ในหู แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้น เบาแต่ชัดเจน ยายหยุด ฉันสะดุ้งสุดตัว ไม่รู้ว่าควรหยุดหรือวิ่งต่อ สายตาเห็นเงาใหญ่โผล่มาจากความมืด ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นฝันร้ายที่จับต้องได้ฉันหยุดชั่วขณะ ลมหายใจขาดห่วง หัวใจเหมือนจะหยุดเต้น เงานั้นก้าวเข้ามาใกล้ แต่ฉันยังไม่หันกลับ ความหวาดกลัวบีบคั้นทุกเส้นประสาท มือสั่นราวกับไม่มีแรง สายตาฉันจับเข้ากับบางสิ่งบนพื้น มันคือของเล่นหลานที่ตกอยู่ เหมือนเป็นสัญญาณเตือน ฉันก้าวข้ามไปอย่างระแวดระวัง เสียงฝีเท้าข้างหลังดังใกล้ขึ้นทุกที ฉันเริ่มวิ่ง แรงลมค่ำคืนพัดเข้าหน้า ผมปลิวไปมาตามลม เหมือนกำลังถูกดึงเข้าสู่ความมืด ทันใดนั้น ฉันสะดุดกับก้อนหิน เกือบล้มทั้งตัว แต่กลับเห็นประตูไม้เก่าปรากฏอยู่ เหมือนเป็นทางออกเดียว ฉันผลักประตูออก ความมืดภายนอกกลืนร่างฉัน แต่กลับรู้สึกปลอดภัยบางส่วน ฉันหันกลับไปมองบ้าน ไฟสลัวภายในบ้านส่องลอดหน้าต่าง เหมือนมีเงาคนยืนมองฉันอยู่ เสียงกระซิบสุดท้ายดังแผ่วเบา ยายเร็วเข้า ฉันไม่รอช้า วิ่งเข้าไปในความมืด ทุกก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ลมหายใจเย็นเฉียบพัดผ่านคอ ทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัว สุดท้าย ฉันมาหยุดที่ถนนด้านนอกบ้าน หัวใจยังเต้นแรง สายตาพยายามมองย้อนกลับ แต่บ้านหลังนั้นกลับเงียบสงัด เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ยังไม่ได้พูดอะไร แต่รู้ชัดเจน คืนนี้ฉันรอดมาได้เพราะคำเตือนของหลาน และฉันรู้ บางสิ่งบางอย่างในบ้านนั้น ไม่ต้องการให้ฉันอยู่ต่อฉันยืนหอบอยู่ริมถนน ลมหายใจยังไม่คงที่ แต่สายตาไม่อาจละจากบ้านนั้น แล้วฉันเห็นแสงไฟเล็กๆ กระพริบในหน้าต่างห้องนอนหลาน เหมือนใครบางคนยังอยู่ข้างใน หัวใจฉันบีบรัดรุนแรง ความรู้สึกไม่ปลอดภัยแผ่ซ่านทั้งตัว ฉันคิดว่าฉันหนีออกมาแล้ว แต่เสียงหนึ่งดังขึ้นเบามากแต่ชัดเจน ยายอย่าหนีไปไหน ฉันสะดุ้งจนแทบล้ม พยายามหันไปมอง แต่ถนนว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่รอบตัว ความเย็นแผ่ซ่านเข้ากระดูก มือสั่นไม่หยุด เหมือนมีบางสิ่งใกล้มาก ฉันรู้สึกเหมือนถูกมองจากความมืดลึกๆของบ้าน ทันใดนั้น ประตูบ้านเปิดแรง เสียงกระแทกดังสนั่น และเงาร่างสูงปรากฏที่หน้าประตู ฉันทรุดตัวลงกับพื้น หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น แต่ก็ต้องลุกหนีอีกครั้ง ทุกก้าวยิ่งหนักขึ้น เหมือนแรงดึงบางอย่างไม่อยากให้ฉันหนี ฉันวิ่งเข้าป่าข้างถนน ลมค่ำพัดแรง ใบไม้ลูบไล้แข้งขาเหมือนมือใครบางคน แต่เสียงฝีเท้าที่ตามฉันหยุดชั่วขณะ แล้วกลับดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้และหนัก ฉันร้องเรียกชื่อหลาน แต่เสียงออกมาแผ่วเบา เหมือนทุกคำพูดถูกกลืนไปในความมืด สุดท้าย ฉันพบกระท่อมเล็กๆ เปิดประตูเข้าไป ทุกอย่างเงียบสงัด ไม่มีใครอยู่ แต่บนพื้นมีรอยเท้าเด็กเล็ก ตรงไปยังหน้าประตู และจบลงที่ที่ที่ฉันเพิ่งออกมา ฉันทรุดตัวลง ใจฉันแน่นจนแทบหยุดเต้น รู้ชัดเจนว่า คืนนี้ฉันรอดแต่ยังไม่ปลอดภัย บางสิ่งบางอย่างยังตามฉันอยู่ ฉันนั่งลงบนพื้นกระท่อม หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออก แต่ความกลัวไม่ยอมหยุด เสียงลมพัดกระท่อมดังเอียดอาด เหมือนมีใครขยับอยู่รอบตัว สายตาฉันเหลือบไปที่หน้าต่าง เห็นร่างเงาเล็กๆของหลาน ยืนอยู่ข้างนอกแต่ไม่มีใครถือร่างจริงๆ เพียงแค่เงาสะท้อนจากแสงจันทร์ ฉันกลืนน้ำลาย พยายามพูดอะไรสักคำ แต่เสียงไม่ออก ร่างกายแข็งทื่อทุกประสาทสัมผัสจึงเครียด ทันใดนั้น มีเสียงกระซิบแผ่วเบาในหัวฉัน ยายคืนนี้ยังไม่จบ ฉันสะดุ้ง หันไปมองรอบตัว กระท่อมเงียบสนิท แต่กลับรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งยืนอยู่ด้านหลัง ลมหายใจเย็นเฉียบสัมผัสท้ายคอฉัน ทำให้ขนลุกซู่ทั้งตัว ฉันลุกขึ้น แต่ร่างกายไม่ขยับง่าย เหมือนแรงบางอย่างดึงฉันให้อยู่กับที่ หัวใจเต้นแรงราวกับจะออกมานอกอก ทุกความกลัวรวมตัวกันเป็นความตึงเครียดสูงสุด ฉันเหลือบไปมองพื้น เห็นรอยเท้าเด็กเล็กปรากฏขึ้นอีกครั้ง พุ่งตรงเข้าหาฉัน แต่พอฉันเงยหน้าขึ้น ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ลมค่ำพัดแรง ใบไม้ลูบไล้แข้งขาเหมือนมือใครบางคน และเสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นใกล้ชิดมาก ยายคืนนี้ฉันจะรอคุณอีกครั้ง ฉันรู้ชัดเจน ไม่ว่าออกไปจากที่นี่อย่างไร บางสิ่งบางอย่างยังตามฉันอยู่ และฉันไม่อาจหนีไปได้จริงๆ ฉันนั่งนิ่งอยู่ในกระท่อม หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก แต่ความเงียบกลับหนักหน่วงราวกับกดทับตัวฉัน ทุกเสียงในค่ำคืนนี้กลับดังชัดเจนเกินไป แม้แต่เสียงเลือดตัวเองก็เหมือนกระแทกอยู่ในหัว แล้วฉันได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ไม่ใช่เสียงฝีเท้าฉัน เสียงมาจากด้านหลังกระท่อม ฉันขยับตัวช้าๆ แต่ทุกก้าวกลับรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ลมเย็นพัดผ่านหน้าฉัน เหมือนมือใครบางคนปาดผ่านแก้ม ฉันสะดุ้งหันกลับไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ทันใดนั้น ฉันได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆของเด็ก เสียงนั้นเหมือนหลาน แต่ไม่ใช่เสียงของหลานที่ฉันรู้จัก มันเย็นชืดและเต็มไปด้วยความลึกลับ ฉันกระโดดลุก พยายามวิ่งออกจากกระท่อม แต่ประตูเหมือนถูกแรงมองดึงไม่ให้เปิดเต็มที่ มือของฉันจับลูกบิดแน่น แรงทั้งหมดไม่เพียงพอที่จะผลัก แล้วเงาเล็กๆปรากฏกลางประตู เด็กชายตัวเล็กยืนอยู่รอยยิ้มลึกลับบนใบหน้า ฉันร้องเรียกชื่อหลาน แต่เสียงฉันแผ่วเบาจนแทบไม่ดัง เด็กชายกระซิบอีกครั้ง ยายคืนนี้ฉันจะรอคุณ ฉันตกใจจนตัวแข็ง หัวใจเหมือนหยุดเต้น รู้สึกว่าต้องวิ่งต้องหนี แต่ร่างกายไม่ฟังคำสั่ง ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท ยกเว้นเสียงกระซิบที่ก้องอยู่ในหัวฉัน ฉันมองไปรอบๆกระท่อม ไม่มีใคร ไม่มีอะไร แต่ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างยังอยู่ ราวกับมองฉันจากความมืดและรอคอย ฉันยืนตัวแข็งอยู่กลางกระท่อม หัวใจเต้นแรงจนราวกับจะระเบิด ลมหายใจของฉันสั้นและแรง แต่ความมืดรอบตัวกลับแน่นขึ้นเรื่อยๆ ทันใด ประตูไม้เก่ากระแทกดังสนั่น ฉันสะดุ้งและถอยหลังไปชนผนัง เงาเล็กๆของเด็กชายปรากฏขึ้นอีกครั้ง รอยยิ้มบนใบหน้าเย็นชืด ดวงตาวาววับเหมือนมองทะลุหัวใจฉัน ยายฉันบอกแล้ว เสียงกระซิบดังใกล้ๆหูฉัน ฉันพยายามวิ่งหนีแต่เท้าหนักเหมือนถูกยึดไว้ แรงทั้งหมดในตัวเหมือนสูญสิ้น ร่างเด็กชายค่อยๆเคลื่อนเข้ามา แต่พอฉันตั้งสติได้ มองไปด้านหลัง กลับไม่มีใครอยู่ในกระท่อม ประตูเปิดอ้า แสงจันทร์สาดเข้ามาเพียงบางส่วน ฉันก้าวออกไปกลางลมค่ำ หอบหายใจแรง ใจยังสั่นไม่หยุด และสายตาเหลียบไปเห็นรอยเท้าเด็กเล็ก พุ่งตรงจากกระท่อมหายไปในความมืด ฉันหยุด หัวใจเต้นแรง รู้สึกบางสิ่งยังตามฉันอยู่ และเสียงกระซิบ เบาเย็นชืด ดังในหัวฉันอีกครั้ง ยายคืนนี้ฉันจะรอคุณอีกครั้ง ฉันเงยหน้าขึ้นมอง มองไปยังความมืดที่ยืดยาวบนถนน และรู้ว่าคืนนี้ฉันยังไม่ปลอดภัย บางสิ่งบางคนยังคงอยู่รอบตัวฉัน และมันรอ รอให้ฉันกลับไป ฉันไม่กล้าพูดอะไร ยืนอยู่ตรงนั้น ใจเต้นแรง และทุกลมหายใจ เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ความมืดยังคงรอฉัน ฉันยังยืนอยู่บนถนนมืด ลมค่ำพัดแรงจนผมปลิวเข้าหน้า แต่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยกลับหนักขึ้นทุกวินาที ฉันหันกลับไปมองบ้าน แสงสลัวจากหน้าต่างห้องนอนหลานยังคงกระพริบ เหมือนใครบางคนมองฉันจากความมืด เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง ยาย ฉันเห็นคุณแล้ว ฉันกลืนน้ำลาย มือสั่นไม่หยุด อยากวิ่งแต่ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้ ทุกลมหายใจ เหมือนถูกใครจับต้องอยู่ ทันใดนั้น ฉันเห็นร่างเล็กๆวิ่งข้ามสนามหญ้าไปยังป่าข้างถนน เด็กชายแต่กลับเคลื่อนไหวเร็วเกินกว่าปกติ ดวงตาเงาวาว ยิ้มเย็นชืด และจังหวะนั้นฉันรู้สึก บางสิ่งบางอย่างตามเข้ามาใกล้ฉันแล้ว ฉันรีบวิ่ง ลมค่ำพัดแรง ใบไม้กระทบแข้งขาเหมือนมือใครบางคน แต่ทุกครั้งที่ฉันหันหลังไม่มีใคร แต่เสียงหัวเราะเย็นชืด ดังชัดเจนอยู่รอบตัว ฉันหยุดหอบ ใจเต้นแรงจนแทบระเบิด รู้ชัดเจนคืนนี้ฉันรอดมาได้ แต่บางสิ่งบางคนยังตามฉันอยู่ และมันรอให้ฉันกลับไป ฉันก้มลงมองพื้น เห็นรอยเท้าเด็กเล็กปรากฏอีกครั้ง ตรงไปยังความมืดแล้วหายไป ความเงียบครอบงำ และเสียงกระซิบสุดท้ายแผ่วเบา ยายคืนนี้ฉันจะรอคุณอีกครั้ง ฉันเงยหน้าขึ้นมอง มองไปยังความมืดที่ทอดยาวไปสุดสายตา หัวใจเต้นแรง และรู้ชัดเจน คืนนี้ฉันยังไม่ปลอดภัย บางสิ่งยังคงตามฉันอยู่รอบตัว ฉันเดินตัวสั่นอยู่บนถนนมืด หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ทุกเสียงรอบตัวชัดเจนเกินไป แม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเองก็เหมือนดังสะท้อนรอบๆ ฉันหันกลับไปมองบ้าน หน้าต่างห้องนอนหลานยังคงสลัว เหมือนใครบางคนจ้องมองฉันจากความมืด ทันใด เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังตามหลังมา ฉันรีบวิ่ง แต่เท้าหนักเหมือนถูกแรงลึกลับดึงไว้ ทุกลมหายใจเย็นเฉียบ เหมือนมือใครบางคนลูบไล้หลังคอฉัน ฉันหันกลับ ไม่มีใครอยู่ แต่เสียงหัวเราะเย็นชืดดังอยู่รอบตัว ร่างเล็กๆของเด็กชายปรากฏขึ้นในแสงจันทร์ ดวงตาเงาวาว รอยยิ้มเย็นชืด ฉันร้องเรียกชื่อหลาน แต่เสียงออกมาแผ่วเบาจนแทบไม่ดัง เด็กชายกระซิบ ยายคืนนี้ฉันจะรอคุณอีกครั้ง ฉันสะดุ้งจนตัวแข็ง หัวใจเหมือนหยุดเต้น ความหวาดกลัวแผ่ซ่านเต็มร่าง รู้สึกบางสิ่งบางคนกำลังใกล้เข้ามา ฉันวิ่งเข้าป่า ทุกก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ใบไม้ลูบไล้แข้งขาเหมือนมือใครบางคน เสียงหัวเราะเย็นชืดตามมาใกล้ใกล้ สุดท้ายฉันหยุด หันมองรอบตัว ความมืดครอบงำ และเห็นรอยเท้าเด็กเล็กตรงเข้ามาหาฉัน แล้วหายไปในความมืด เสียงกระซิบสุดท้ายดังแผ่วเบาในหัว ยายคืนนี้ฉันยังรอคุณอยู่ ฉันรู้ชัดเจน คืนนี้ฉันอาจรอดแต่บางสิ่ง ยังคงตามฉันอยู่ และมันรอให้ฉันกลับไป ฉันยืนอยู่กลางความมืด ลมหายใจยังไม่คงที่ แต่ความรู้สึก ไม่ปลอดภัย กลับหนักขึ้นทุกวินาที ฉันหันกลับไปมองบ้าน แสงสลัวจากหน้าต่างห้องนอนหลานยังคงกระพริบ เหมือนใครบางคนจ้องมองฉันจากความมืด ทันใด เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังตามหลังมา ฉันรีบวิ่ง แต่เท้าหนักเหมือนถูกแรงลึกลับดึงไว้ ทุกลมหายใจเย็นเฉียบ เหมือนมือใครบางคนลูบไล้หลังคอฉัน ฉันหันกลับ ไม่มีใครอยู่ แต่เสียงหัวเราะเย็นชืดดังอยู่รอบตัว ร่างเล็กๆของเด็กชายปรากฏขึ้นในแสงจันทร์ ดวงตาเงาวาว รอยยิ้มเย็นชืด ฉันร้องเรียกชื่อหลาน แต่เสียงออกมาแผ่วเบาจนแทบไม่ดัง เด็กชายกระซิบ ยายคืนนี้ฉันจะรอคุณอีกครั้ง ฉันสะดุ้งจนตัวแข็ง หัวใจเหมือนหยุดเต้น ความหวาดกลัวแผ่ซ่านเต็มร่าง รู้สึกบางสิ่งบางคนกำลังใกล้เข้ามา ฉันวิ่งเข้าป่า ทุกก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ใบไม้ลูบไล้แข้งขาเหมือนมือใครบางคน เสียงหัวเราะเย็นชืดตามมาใกล้ใกล้ สุดท้ายฉันหยุด หันมองรอบตัว ความมืดครอบงำ และเห็นรอยเท้าเด็กเล็กตรงเข้ามาหาฉัน แล้วหายไปในความมืด เสียงกระซิบสุดท้ายดังแผ่วเบาในหัว ยายคืนนี้ฉันยังรอคุณอยู่ ฉันรู้ชัดเจน คืนนี้ฉันอาจรอดแต่บางสิ่ง ยังคงตามฉันอยู่ และมันรอให้ฉันกลับไป แล้วจากความมืดมีมือเย็นชื้นสัมผัสไหล่ฉัน ฉันหันกลับช้าๆ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น และเสียงหัวเราะเด็กแผ่วเบากระซิบอีกครั้ง ยายคุณหนีไม่พ้น ฉันก้าวถอยหลังใจเต้นแรง รู้ชัดเจนความสยองยังไม่จบ และคืนนี้มันเพิ่งเริ่ม ฉันยืนนิ่งมือสั่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ลมค่ำพัดแรง พัดผมเข้าหน้า แต่ความหนาวเย็นนี้ไม่ใช่จากลม ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าหนัก ใกล้เข้ามา แต่พอหันกลับถนนว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีอะไร เพียงแต่รอยเท้าเด็กเล็กปรากฏขึ้นต่อหน้าแล้วหายไปในความมืด ฉันก้าวถอยหลังใจเต้นแรง ทุกเส้นประสาทเตือนฉันว่า บางสิ่งกำลังเข้ามาใกล้ และแล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหูฉัน ยายคุณหนีไม่พ้นคืนนี้ฉันจะรอคุณ ฉันสะดุ้งหันไปมองรอบตัว แต่ไม่มีใครอยู่ เพียงความมืดและเสียงหัวเราะเย็นชืดดังก้องในใจ ฉันวิ่งเข้าไปในป่า ทุกก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ใบไม้และกิ่งไม้ตีแข้งขาเหมือนมือใครบางคน เสียงหัวเราะยิ่งใกล้ยิ่งชัด ราวกับมันกำลังตามฉันในทุกลมหายใจ ฉันหยุดหอบตัวสั่น และเห็นร่างเล็กๆของเด็กชาย อยู่กลางลำแสงจันทร์ ดวงตาเงาวาว ยิ้มเย็นชืด ฉันร้องเรียกชื่อหลาน แต่เสียงออกมาแผ่วเบา เหมือนถูกกลืนไปกับความมืด เด็กชายยกมือชี้ไปที่ฉัน แล้วจากความมืดมีเงาอีกหลายเงาโผล่ขึ้น เหมือนเด็กเล็กหลายคนยืนล้อมฉัน เสียงกระซิบหัวเราะดังพร้อมกัน ยายคุณหนีไม่พ้นคืนนี้ เราอยู่กับคุณแล้ว ฉันก้าวถอยหลังใจเต้นแรง ทุกลมหายใจเย็นเฉียบ ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ฉันรู้ชัดเจนคืนนี้ฉันไม่ปลอดภัย บางสิ่งบางคนตามฉันมาแล้ว และมันรอให้ฉันกลับไป ฉันพยายามวิ่ง แต่ไม่ไปไหน ความมืดโอบล้อมรอบตัว และเสียงกระซิบแผ่วเบาแต่ชัดเจน ยายคืนนี้คุณเป็นของเราแล้ว ฉันยืนตัวแข็ง หอบหายใจแรง ทุกก้าวที่ฉันก้าว เหมือนความมืดพยายามดึงฉันกลับ ลมค่ำพัดแรง พัดผมเข้าหน้า แต่ความหนาวนี้ไม่ใช่จากลม มันเย็นชืด เหมือนบางสิ่งบางคนอยู่ใกล้ฉัน ร่างเล็กๆของเด็กชายปรากฏขึ้นครั้งนี้ใกล้มาก ดวงตาเงาวาว รอยยิ้มเย็นชืด ฉันร้องเรียกชื่อหลาน แต่เสียงออกมาแผ่วเบา ราวกับถูกกลืนไปกับความมืด เด็กชายยกมือชี้ไปข้างหลังฉัน ฉันกลืนน้ำลายใจเต้นแรง พอหันกลับ ฉันเห็นเงาเด็กเล็กหลายร่างยืนล้อมฉันอยู่ เสียงหัวเราะเย็นชืดดังขึ้นพร้อมกัน ราวกับพวกมันมาจากทุกทิศทาง และกระซิบแผ่วเบาในหัวฉัน ยายคุณหนีไม่พ้นคืนนี้เราอยู่กับคุณแล้ว ฉันถอยหลัง ทุกลมหายใจเย็นเฉียบ ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ความกลัวรวมตัวกันจนแทบจะสำลัก ฉันพยายามวิ่ง แต่เท้าเหมือนถูกฝังอยู่กับพื้น ทุกสิ่งรอบตัวเงียบยกเว้นเสียงหัวเราะและกระซิบ ฉันตะโกนเรียกหลาน แต่ไม่มีใครตอบ และความมืดเหมือนมีชีวิตเคลื่อนไหว มันพุ่งเข้ามาใกล้ และฉันรู้ชัดเจน คืนนี้ฉันไม่รอดแล้ว เสียงกระซิบสุดท้ายแผ่วเบาแต่ชัดเจน ยายคุณเป็นของเราแล้ว ฉันก้าวถอยหลังจิตใจหวาดกลัวสุดขีด ทุกลมหายใจ เต็มไปด้วยความเย็นชืด และฉันรู้ว่าบางสิ่งบางคน ยังคงตามฉันอยู่ รอให้ฉันกลับไปในความมืดคืนนี้ ฉันยืนอยู่กลางถนนมืด หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ลมหายใจสั้นมือสั่น ทุกประสาทสัมผัสจึงเครียดจนแทบขาดใจ ความมืดรอบตัวเหมือนมีชีวิตเคลื่อนไหว และบางสิ่งบางคนอยู่ใกล้มากขึ้นทุกวินาที ทันใด เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังมาจากทุกทิศทาง ฉันหันไปมองแต่ถนนว่างเปล่า ไม่มีใคร แต่รอยเท้าเด็กเล็กปรากฏขึ้นต่อหน้า พุ่งตรงเข้าหาฉันแล้วหายไปในความมืด ฉันถอยหลัง หัวใจเต้นแรง ทุกลมหายใจเย็นชืด และเสียงกระซิบแผ่วเบาดังเข้ามาในหัว ยายคุณหนีไม่พ้นคืนนี้ เราอยู่กับคุณแล้ว ฉันพยายามวิ่ง แต่เท้าหนักเหมือนถูกตรึง ร่างกายไม่ฟังคำสั่ง ทุกอย่างเหมือนหยุดชั่วขณะ ใบไม้และกิ่งไม้ตีแข้งขาเหมือนมือใครบางคน เสียงหัวเราะเย็นชืดดังใกล้ใกล้ ฉันหันกลับ เห็นร่างเด็กชายตัวเล็กยืนอยู่กลางลำแสงจันทร์ ดวงตาเงาวาว รอยยิ้มเย็นชืด และรอบตัวมีเงาเด็กเล็กหลายร่างยืนล้อมฉัน เสียงกระซิบและหัวเราะ ดังพร้อมกัน ยายคุณเป็นของเราแล้ว ฉันทรุดตัวลงใจเต้นแรง หัวใจรู้ชัดคืนนี้ฉันรอดแต่ไม่ปลอดภัย บางสิ่งบางคนยังคงตามฉันอยู่รอบตัว และมันรอให้ฉันกลับไปในความมืดคืนนี้ ฉันพยายามก้าวถอยหลัง แต่ความมืดดูดร่างฉันเข้าหา เสียงหัวเราะกระซิบยังคงดังชัดเจน ยายคืนนี้เราจะไม่ปล่อยคุณไป ฉันหันหลัง แต่ไม่มีที่ให้หนี ความมืดครอบงำทุกสิ่งรอบตัวเงียบ และหัวใจฉันรู้ชัดเจน บางสิ่งบางคนเพิ่งเริ่มต้นคืนนี้ ฉันยืนอยู่กลางถนนมืด หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ทุกลมหายใจเย็นเฉียบ เหมือนมือใครบางคนปาดผ่านหลังคอฉัน ความมืดรอบตัวเหมือนมีชีวิตเคลื่อนไหว และบางสิ่งบางคนอยู่ใกล้มากขึ้นทุกวินาที ทันใด ร่างเด็กชายตัวเล็กปรากฏขึ้นข้างหน้า ดวงตาเงาวาว รอยยิ้มเย็นชืด ฉันร้องเรียกชื่อหลาน แต่เสียงฉันเบาเหมือนถูกกลืนหายไปกับความมืด เด็กชายยกมือชี้ไปที่ฉัน แล้วเงาเด็กหลายร่างปรากฏขึ้นรอบตัว เสียงหัวเราะเย็นชืดกระซิบพร้อมกัน ยายคุณหนีไม่พ้นคืนนี้เราอยู่กับคุณแล้ว ฉันถอยหลังใจเต้นแรง ทุกลมหายใจเหมือนถูกดูด ร่างกายแข็งทื่อไม่สามารถก้าวไปไหนได้ ความหวาดกลัวรวมตัวกันจนแทบสำลัก และแล้วมือเย็นชื้นสัมผัสไหล่ฉัน ฉันหันช้าๆแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เสียงหัวเราะกระซิบดังก้องราวกับมาจากความมืดรอบตัว ยายคืนนี้คุณเป็นของเราแล้ว ฉันพยายามก้าวถอยหลัง แต่ความมืดดูดร่างฉันเข้าหา ทุกสิ่งรอบตัวเงียบยกเว้นเสียงหัวเราะและกระซิบ ใบไม้ลูบไล้แข้งขา เหมือนมือใครบางคนจับฉันไว้ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด และฉันรู้ชัดเจน คืนนี้ฉันรอดแต่ยังไม่ปลอดภัย บางสิ่งบางคนยังตามฉันอยู่ และมันรอให้ฉันกลับไปในความมืดคืนนี้ ความมืดลึกลงรอบตัวฉัน และเสียงกระซิบสุดท้ายแผ่วเบาชัดเจนในหัว ยายคุณคิดว่าคุณหนีได้หรือคืนนี้คุณเป็นของเราแล้ว ฉันยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรง และรู้ชัดเจน บางสิ่งเพิ่งเริ่มต้น และคืนนี้มันยังไม่จบ ฉันยืนอยู่กลางความมืด หัวใจเต้นแรง ลมหายใจยังไม่สม่ำเสมอ แต่เสียงกระซิบและหัวเราะเย็นชืดค่อยๆจางลง เหมือนบางสิ่งบางคนตัดสินใจให้ฉันรอดไปก่อนคืนนี้ ฉันก้าวช้าๆกลับไปที่ถนน ดวงจันทร์สาดแสงลงมาบางส่วน ร่างกายยังสั่น แต่ความกลัวเริ่มคลายลงเล็กน้อย ฉันหันมองบ้านหลังนั้น ความมืดยังครอบงำแต่ไม่มีเงาเด็กเล็กปรากฏให้เห็นอีก ฉันรู้ชัดเจนบางสิ่งบางคนยังอยู่ในบ้านนั้น แต่ฉันยังมีชีวิตอยู่ได้รอดมา และคืนนี้ฉันสัญญากับตัวเอง ว่าจะไม่อยู่คนเดียวในความมืดอีกต่อไป ฉันเดินต่อไปในคืนที่เงียบสงัด หัวใจยังเต้นแรง แต่ความระทึกเริ่มจาง รอยเท้าเด็กเล็กหายไปแล้ว และลมค่ำพัดเบา เหมือนกำลังส่งสัญญาณให้ฉันปลอดภัยชั่วคราว แม้บางสิ่งจะยังคงอยู่เฝ้ามองฉันจากความมืด แต่คืนนี้ฉันรอดแล้ว และฉันรู้ การหนีครั้งนี้อาจเป็นเพียงการเริ่มต้นของเรื่องเล่า ที่ฉันจะไม่มีวันลืม